พบกับการปฏิวัติวงการพิมพ์เสื้อด้วย inksub ArenaA2020 ค้นพบความเร็วสูงสุดที่น่าทึ่ง 70 ตารางเมตรต่อชั่วโมง พร้อมที่จะพลิกโฉมการผลิตของคุณ การ calibrate สีที่เหนือชั้น สีสันสดใส ตรงตามที่คุณเห็นบนจอ ประหยัดค่าใช้จ่าย พิมพ์ได้มากขึ้น ใช้จ่ายน้อยลง ต้นทุนไม่ถึง 5 บาทต่อตัว ด้วยเทคโนโลยีซับลิเมชั่นขั้นสูงจาก Inksub ทำให้งานของคุณออกมามีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นงานพิมพ์แบบไหน เราพร้อมเสิร์ฟคุณภาพที่คุณไว้วางใจ สัมผัสประสบการณ์พิมพ์ที่ไม่เคยเหมือนใครมาก่อน ด้วย ArenaA2020 ที่จะเปลี่ยนการพิมพ์ของคุณให้เร็วและง่ายดายยิ่งขึ้น ดูข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อเลยวันนี้ ไม่ต้องรอให้คู่แข่งของคุณก้าวนำหน้า